เมื่อคาตากุระเคนหรือโอคารุชื่นชมในตัวของอายาเสะโมโมะ ในร่างปกติ คุณอายาเสะเนี่ยสามารถรู้และเข้าใจพิธีกรรม ทางไสยศาสตร์ได้เป็นอย่างดี เพื่อการปราบและกำจัดภูตผีวิญญาณ ได้อย่างอยู่หมัดเลยนะครับเนี่ย คุณอายาเสะช่างเป็นอัจฉริยะทางด้านนี้จริงๆ เหมือน กับเรื่องราวของนักดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ที่กำลังหาคำตอบเกี่ยวกับ การมาของ มนุษย์ต่างดาวอะไรพวกนั้นเลยล่ะ อู้ว้าว ไม่เลวนี่โมโมจัง งานนี้เธอเป็นนางเอกแน่นอน แล้วก็ ขอโทษด้วยนะที่ต้องให้มาช่วยร่วมมือกันแบบนี้ ผมคนเดียว เอาตัวไม่รอดหรอกนะ บางทีถ้าผมไม่เกะกะ โมโมจัง อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ เพราะช่วงนี้ รู้สึกว่าอยากกลับบ้านเร็ว เร็ว แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้เพราะเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้า พวกวิญญาณและเอเลี่ยนนั้น มันทำให้ผม หดหู่ มากเลยละ แต่ยังไงก็ตาม ขอบใจนะที่มาช่วยกัน โมโมจัง สุดยอดเลยละ เอ้ยอยากกลับบ้านแล้วอะ หดหู่